รีวิวตามสั่ง เราจะเชิญเซลล์ผู้รอบรู้มาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ topic ในวันนี้ แต่ก่อนอื่น เขาจะต้องจับฉลากเลือกเชฟและเมนูอาหาร ซึ่งเชฟแต่ละคนก็มีความสามารถและ skill แตกต่างกันออกไป เรามาดูกันว่าในวันนี้พี่เซลล์ของเราจะจับฉลากได้เมนูอะไร และจะกินได้ไหม ไปชมกันเลย คนที่หนึ่งเชฟผู้มากประสบการณ์ ผู้รอบรู้เรื่องหมูกระทะโดยเฉพาะในย่านรามอินทราส่วนมากไม่ค่อยทำเน้นกินเองซะมากกว่า คนที่สองเอมม่าหรือฉายาจิราฟเมืองไทย ขอบอกเลยว่าฝีมือการทำอาหารไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน คนที่สามเชฟออยตัวตึงที่ดูเหมือนจะพึ่งพาได้ที่สุดในวันนี้
ครับแล้วเดี๋ยววันนี้ก็มาดูกันนะครับว่าผมจะได้เชฟคนไหนมาทำอาหารให้ผมรับประทาน แล้วก็อาหารที่ผมรับประทานเนี่ยจะเป็นเมนูไหนเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูเมนูในวันนี้ที่ผมจะได้รับประทานกันนะครับ
<laughs> ยำวุ้นเส้น
เดี๋ยวเมนูในวันนี้ที่ผมได้รับประทานก็คือยำวุ้นเส้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าผมเนี่ยจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่าต้องลองดูก่อนนะฮะกับเมนูนี้
สวัสดีค่ะ ออยนะคะ สโลแกนก็คือทำให้กินฟรีๆ ถ้ารสชาติไม่ดี ไม่อนุญาตให้ใครทิ้งนะคะ ปรบมือค่ะ
วันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของ isuzu เป็นรถ isuzu ที่เป็นไฮบริดหรือเราจะเรียกเป็นศัพท์เฉพาะของทาง isuzu ว่า Mild Hybrid ของเรานะครับ เป็นรถกระบะ 4 ประตูนะฮะซึ่งเป็นเครื่อง 1.9 นะครับทำมาจากรุ่นเกรด M เกียร์ออโต้นะครับราคาจะอยู่ที่ 1,145,000 บาทนะครับ
พักการรีวิวมาดูเชฟออยกันสักแป๊บหนึ่งดีกว่าครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วครับ
ตอนนี้ก็กำลังคนหมูอยู่นะคะ ไม่เห็นหรอ
คนหรือหมูนะครับ
มุกเหรอคะเนี่ย
ไม่ขำเหรอครับ
พี่ไปคุยกับผักตรงนู้นเถอะค่ะ
รถของเราเนี่ยปกติใช้เครื่องยนต์ดีเซลใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะมีระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาอยู่ที่เครื่องยนต์พร้อมกับสายไฟจากมอเตอร์ตัวนี้ก็จะจ่ายไฟไปให้กับแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านตรงกลางของตัวรถนะฮะแบตเตอรี่ตัวนี้จะมีความจุอยู่ที่ 48 โวลต์นะฮะมอเตอร์ตัวนี้เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเวลารถเราเนี่ยเริ่มมีการออกตัว มอเตอร์ตัวนี้ก็จะช่วยผ่อนแรงของเครื่องยนต์นะครับจนถึงที่ความเร็วไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ระบบตัวนี้ยังทำงานอยู่แต่ถ้าเกินไปแล้วเนี่ย มอเตอร์ตัวนี้ก็จะตัดการทำงานนะครับก็จะไปอยู่ที่เครื่องยนต์ 100% นะครับก็คือเรียกง่ายๆว่ามาช่วยในเรื่องของการออกตัวของรถนะครับจะทำให้รถเนี่ยมี ความประหยัดมากยิ่งขึ้นสำหรับรถที่ใช้งานในเมืองหรือว่าเจอรถติดบ่อยๆเนี่ยจะเหมาะสมกับรถ Mild Hybrid ของเราตัวนี้มากๆนะครับ
ว่าแต่วันนี้มั่นใจในตัวเองมากแค่ไหนครับ เป็นว่าในรามอินทราเนี่ยหนูว่าหนูฝีมือดีที่สุดแล้วนะคะ แค่ดูจาก skill การคนหมูเนี่ย ก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ตกลงคนหรือหมูนะครับผมถามจริงๆหนูขอไม่คุยกับพี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเชฟกลับมาก่อนครับ กลับมาคุยกับผมก่อน อ่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเลือกเส้น การใส่เส้นเนี่ยก็ต้องเป็นวุ้นเส้นนะคะ ถ้าใส่บะหมี่เนี่ยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ เชฟนี่ก็ตลกเหมือนกันนะครับเนี่ย นิดหน่อยนะคะ
ข้อดีใช่ไหมฮะก็คือแรกเริ่มเลยก็คือลูกค้าจะได้เทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตอบโจทย์กับลูกค้าที่ต้องการเทคโนโลยีใหม่ๆที่ชอบศึกษาหาข้อมูลหรือว่าต้องการทดลองอะไรใหม่ๆ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีจริงๆแล้วก็ ถามว่าจากเดิมรถอีซูซุของเราเนี่ยจากผู้ที่เคยใช้งานก็จะทราบถึงความประหยัดของรถอยู่แล้วใช่ไหมฮะ อันนี้ก็จะมาช่วยเพิ่มความประหยัดขึ้นมาอีกสักนิดนึงอาจจะไม่ได้ มากมายอะไรแต่ มันก็พอช่วยได้ขึ้นในระดับหนึ่งในช่วงภาวะที่เราเจอรถติดๆนะครับข้อเสียเหรอฮะ อาจจะมีในเรื่องของการบำรุงรักษาดีกว่าเนาะอาจจะเพิ่มการบำรุงรักษาขึ้นมามีค่าบำรุงรักษาขึ้นมาเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แพงจนลูกค้ารับไม่ได้เพราะว่าแบตเตอรี่ของเรามีการรับประกันนะฮะรับประกันถึง10ปีหรือ 350,000 กิโลเมตรนะฮะสำหรับแบตเตอรี่ ของรถไฮบริดของเรามาไฮบริดของเราตัวนี้เนี่ยแล้วในส่วนของระบบไฮบริดของเราก็รับประกันที่7ปีนะฮะหรือ 175,000 กิโลเมตรส่วนในส่วนของเครื่องยนต์ปกติเราก็รับประกันอยู่แล้ว3ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรครับก็แยกการรับประกันกันไปนะฮะ
กระเทียมนี่สำคัญมากเลยนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกค่ะ เซลปุ้มน่าจะชอบกินเผ็ดนะคะ งั้นใส่ไปให้เยอะๆเลย ขออีกช้อนหนึ่งแล้วกันนะคะ เพื่อความแซ่บ แล้วก็คลุกๆให้เข้ากันค่ะ คลุกๆนี่มันไก่หรือเปล่าครับเชฟ นั่นมันกุ๊กกุ๊กค่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อความนัวกับเมนูนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวไปนิดนึงค่ะ โดยการบีบมะนาวนะคะ
สเปครถก็คือให้ลูกค้าจำง่ายๆเลย เป็นรถ 4 ประตูกระบะ 4 ประตูยกสูง Highlander นะฮะ เกียร์ออโต้ซึ่งเราใช้เกรด M รถท็อปรุ่นท็อปที่สุดของเรามาทำเครื่อง 1.9 นะฮะ คือกำลังแรงม้าเนี่ยยังเท่าเดิมยังปกติเหมือนเดิม แค่มีระบบไฮบริดมาช่วยแบ่งเบาภาระของเครื่องยนต์ในระหว่างออกตัวเท่านั้นเองนะฮะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจรถกระบะ isuzu นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถ Mild Hybrid ของเราหรือรถ isuzu รุ่นต่างๆ ซึ่งเรามีจำหน่ายครบทุกรุ่นนะฮะ สามารถมาจองได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นที่หน้าโชว์รูมของเรานะฮะ หรือจะช่องทางทางเพจ Facebook ของเรา หรือช่องทาง YouTube คือช่องทางไหนเนี่ยทักเข้ามาได้นะฮะ เราจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อเข้าไปเพื่อให้รายละเอียด หรือโทรติดต่อเข้ามาก็ได้ เราก็ยินดีให้ข้อมูลนะฮะ
ทุกคนลืมทำวุ้นเส้นให้สุกลืมทำวุ้นเส้นให้สุก
ว้ายตายแล้วค่ะทำจนถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วแต่ลืมลวกเส้นค่ะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูขออนุญาตเอาเส้นมาต้มก่อนนะคะโอ้ยเขินเลยค่ะ จากนั้นเชฟออยก็ได้ใช้เวลารังสรรค์เมนูอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดก็ได้เมนูในวันนี้มาแล้ว ชื่อของเมนูในวันนี้ก็คือ ยำวุ้นเส้นสูตรสะเดานั่นเอง
เชิญชิมได้เลยค่ะเซลปุ้ม
เห็นบอกว่าจะมีอันนี้เนี่ย
บนหลังกล้องนะ <laughs> ได้ไหม
คือยำไหม
อร่อย
เป็นรสชาติยำเลยใช่ไหมอันนี้เอาตรงๆนะ
ไม่โกหก
เฮ้ย
คำแรกที่เข้าไปเนี่ย
คือคำว่าอะไร
อร่อย
โอเค
อันนี้ถือว่าผ่าน อร่อยเลยอ่ะ
ผ่านกี่ดาวเอาแบบความจริงเลยนะไม่อวยนะ
เดี๋ยวพี่ขอชิมอีกสักคำหนึ่งเพราะว่า
เอาแบบไม่อวยนะ
ไม่อวยคือพี่กินยำมาก็หลายร้านแล้วพี่ชอบพี่กินหลายยำ
ขาด ตรงไห เป็นไงพี่ปุ้ม
อร่อย อันนี้ก็ยังอร่อยอยู่ ผมให้ 4.5 แค่ขายแค่เครื่องดื่มแค่นั้นเอง รสชาติโอเคเลย ทำขายได้
จริงเหรอ
อร่อยจริงๆครับ กล้องเรากินดูก็ได้ฮะ
อ่ะตากล้องมา
ไหนแล้ว
ไม่มันถ่ายหน้า
คุณก็สลับ
หันดิ
คุณก็หันฝั่งนี้ดิ เดี๋ยวตากล้องนะอันนี้ตากล้อง
แต่ละกล้องอ่ะไม่ชอบกินเผ็ด
โคตรเผ็ด โอ้เผ็ดมาก
อร่อยแต่มันอร่อยนะ
อร่อยสำหรับคนชอบกินเผ็ดไม่ควรพลาดนะ
คล้ายๆแม่เลยแต่แม่เขาจะไม่เผ็ดเท่านี้ไง
อันนี้เผ็ดจริงอันนี้ใส่พริกไปก่อนอันนี้เผ็ดจริงจริงๆเลย
ใช่ใส่พริกเยอะเพราะว่ารู้ข่าวมาว่าพี่
โอ้เผ็ดมาก
หรอ
ปุ้มเขาชอบกินเผ็ดมาก
แต่โอเค
แต่ว่ามันมีแบบติดหวานนิดนึงนะ
อ่ะ
ก็อร่อยมันกลมกล่อม
แต่พี่อะกินเผ็ดยากกินเผ็ดไม่ค่อยได้
อร่อยนะแล้วเดี๋ยวอันนี้พี่ต้องไปจ่ายตังค์ที่แม่ปะ
แต่ว่าเผ็ดเผ็ด จ่ายมึงต้องจ่ายด้วย
เดี๋ยวเพิ่งไปปุ้งไปจ่าย
อ๋อเหรอ
เฮ้ยอร่อย ขึ้นจ